ได้ครับได้ครับนี่มีของฝากมาด้วย อะโวคาโดเดี๋ยวจัดให้ครับ
นี่เดี๋ยวพี่โอจัดให้ ขอบคุณครับ
อุ้ยอะโวคาโด
อะโวคาโดคาโดคาโดมันเศร้าเกินไปใช่ไหมเป็นเพลงอกหักเนาะเมื่อกี้
ครับ
เนาะ
อะโวคาโดจากคุณแม่สุนี
อ๋อ ขอบคุณเพลงอะโวคาโดนะครับ
ครับผม ไม่เกี่ยว
โลกใครล่ะเนี่ย
สุดยอดมาก
ใส่ถ่านกี่ก้อนลูกเลยตรงนี้
คนไม่ใช่ตุ๊กตา
อ๋อ
อุ้ยพ่ออ้าว
อย่ามาเรียกพ่อแบบนี้
ไลอันมาเฉียวแถวนี้บ่อยเหรอลูก
แวะบ้างบางคราวพี่
เหรอ
อ๋อ
ว้า
พ่อโอเรียกพ่อโอสิพ่อโอพ่อโอ
ไม่ชินปากไม่กล้าหรอก
พ่ออันจ๋าเหรอ
นี่พ่ออันจ๋าด้วย อัน สรุปแล้วไม่ใช่ของพี่แล้วของอันแน่ๆแต่ผมขออนุญาตฮะ
เอาแล้ว
ยังไงเรียกน้องที่ไหนให้เรียกชื่อเต็มได้ไหมครับพอเรียกสั้นๆแล้วเหมือนท้องจะผูกนะ
จ้า
น้องไลอันดีกว่า
ครับ
อย่าน้องอั้นเฉย
รู้สึกมันน้ำเต็มนะไม่รู้
ๆ มันไม่ค่อยดี
อย่าเรียกพ่ออั้นนะเพราะปกติมาไปแค่ทะเลไม่ได้ไปไหนไกล
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ไปไหนไกลเลย
ถ้าเป็นงั้นแม่คงเป็นปลาตะเพียนนะลูก
คนอะไรจะได้กับปลาตะเพียน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ครับ
อาเปียกด้วยขอบคุณพี่โอขอบคุณวงนะครับขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับขอบคุณบริษัท 4S Thailand ด้วยนะครับในวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจนะครับมาร่วมดูโชว์ในวันนี้นะครับขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพถ้าใครไม่รีบรอดูพี่โอเล่นสามชาติและพี่โอจะแก้ผ้าโชว์ด้วยนะครับ
ว้า
ได้ปะ
ไลอันอย่าไปรับ